มาดูตัวอย่างที่ 7 กันค่ะ ถ้าเราเจอโจทย์บอกให้แยกตัวประกอบของ 1331 นะคะ ตรงนี้จุดสังเกตคือให้เราดูว่าลงท้ายด้วย 1 ลงท้ายด้วย 1 เนี่ย อะไรคูณกันแล้วลงท้ายด้วย 1 มั่ง 1 คูณ 1 เท่ากับ 1 9 คูณ 9 ลงท้ายด้วย 81 นะคะ ตรงนี้กับอีกตัวหนึ่งคือ 11 คูณ 11 ได้ 121 อันนี้เสี่ยงดวงเลย เพราะ 11 คูณ 11 ได้ 121 แล้วนะคะ ถ้าเราลองเอา 121 เนี่ย มาคูณกับ 11 อีกทีหนึ่งนะคะ จะได้อะไร 1 คูณกับอะไรได้ตัวนั้น เพราะฉะนั้น 1 ตัวแรกนี้ไปคูณกับ 121 ก็ได้ 121 เราใส่ 0 นะคะ 1 ตัวที่ 2 คูณกับ 121 ก็ได้ 121 นะคะ แล้วเราลองบวกกันค่ะ1บวก0ได้ 1 ค่ะ 2บวก1ได้ 3 ค่ะ1บวก2ได้ 3 ค่ะ ชัก 1 ลงมาค่ะ เป็น 1331 นะคะ นั่นบ่งบอกว่าเกิดจากอะไรคะ 11 คูณกันกี่ครั้งคะ 3 ครั้งนะคะ 1331 เท่ากับ 11 คูณ 11 แล้วก็คูณกับ 11 อีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้